วันพรุ่งนี้กรุณาทราบนะถ้าท่านจะจำสาแล้ววันพรุ่งนี้ปฏิบัติต่อทุดงข้อวัดข้อบินทบาทท่านเคยรับที่นี่นะนอกเขตนี้แล้วเข้าในกําแพงนี้แล้วก็เป็นอันว่าไม่รับใคาทานบินทบาทที่ตามมาภายหลังท่านจะรับในเขตกําแพงที่มาตั้งเดิมนี้เท่านี้แหละให้พระมันจำมาไว้ นี่ท่านรับผู้ดงข้อนี้ร,รับที่บินสบายมาได้เท่าน,นั้นไม่นําไม่รับสิ่งของที่ติดตามมาภายหลังท่านรับมีท่านรับเฉพาะนี้นะทีแต่ท่านรับบินสบายมาถึงนี้นอกจากนั้นตามมาเรียกว่าสิ่งของที่ตามมาเสียหลงผู้สมทานผุดงข้อนี้ไม่รับขัดกับทุ้ดองข่อนี้กรุณาทราบไว้ ดังที่เคยปฏิบัติมาเนี่ยกำแพงนี้เป็นกำแพงเขตกัน้นพระบิณฑบาตมาถึงกำแพงนั้นแล้วท่านก็ปิดฝาบาทไปเลยในพระท่านเ,เข้าใจเอ้ไว้าทำนี้สำหรับวันนี้เป็นอย่างนั้นทั้งวัดคือก็มาทานกันอย่างนั้นทั้งวัดเลยอื <c oughs> เี๋ยวการเริ่มปฏิบัติตั้งแต่วันพุนีบรรดาประชาชนที่เอาของมาสวายพระธรรมดาธรรมนาในวันพุนี้ไปไม,ไม่ได้สาหรับอาหารนะตอนเช้าก็าจะใส่บาตรท่านจะมารอใส่อยู่นี่เี <c oughs> ถ้ากันจําทุกคนนั่นนี่นะพูดนี่พูดเป็นคาสัจคำจริงพูดตามแบบฉบับตามหลักตามหลักวินัยพระจำจะรับเป็นสบาตได้มาถึงแค่เนี่อนะ กำแพงในนี้ซึงเป็นจุดดั้งเดิมเลยปฏิบัติเป็นอย่างนั้นดั้งเดิมมาอพร้อเลยกำแพงน่ะท่นผิดบาลก็เข้าเข้าเข้าอย่างนั้นทุกคนไหนจาไว้ใครจะต้องการใส่บาตรท่านก็ให้มาใส่จ้ะทีนอกกำแพงกำแพงในกำแพงนอกนั้นทาทีหลังไม่ถือเป็นกฎเกณฑ์ถือนี่เป็นกฎเกณฑ์ก่อนเรื่อยเรื่อยไปอย่างนี้ พานี่ไม่ทราบว่ามีมาจํานวนเท่าไร่แล้วมันจำมรนตาจะหนึ่งปีนี่จํานวนเท่าไหร่เราก็ไม่ทราบแล้ว <c oughs> ตามธรรมดาเราก็สั่งแว้วไม่ให้เลยห้าสิบวางนั้นนะมีเขตจํากัดไว้ห้าสิบองปีนี้จะเท่าไรไม่ทราบเพราะเรื่องพระวันนี้จะมากตลอดต้องโกดเอาไว้โกดเอาไว้ไมงั้นเลอะเทอะไปหมดครับ <c oughs> มีวันนี้วันอสารหะวันรวมเข้าบรรษาวัน,นพอวันพุนีพระท่า,านก็อธิษฐานพรรษาในวันพุนีภาคเช้าที่จะควรปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของสุด,ดงเช่นบิณฑบาสมาตอนเช้าแล้วเฉพาะในเขตกำแพงนี้เท่านั้นเข้าไปแล้วไ่รับตั้งแต่เช้าแล้วทุด,ดงของ้อนี้มันเกี่ยวกับอาหารบิณฑบาต ภาคเช้าท่านก็จะมาทานไว้แล้วน่ะพอถึงตอนเช้าก็ท่านก็จะปฏิบัติตามนั้นให้ทราบเอาไว้อันนี้เป็นข้อแรกในสุดงที่มีตั้งแต่เช้าไปเลยนอกกนั้นก็นมีต่อไปอแล้วท่านผู้ใดวันเข้าบรรษาเป็นศุกวังที่จะบำเพ็ญสำรัธรรมและอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยของพระ พระท่านถึงสมทานคุดงประชาชนญาติโยมก็หัวใจประสงค์บุญด้วยกันอย่างไรจะมีขอบเขตบังคับใจของตนเพื่อศีลเพื่อทำให้นําไปบังคับนะเขาจะปล่อยลอยลอยไปเราจะให้กิเลสมาอวดอ้าง่เราไม่ไม่ใช่พระอย่างนี้เราเราไม่ใช่พระก็คืออะไรมันก็คือเจิเจ๊คืออะไรก็คือซ่วมคือฐานถ้าแปลกองกงเลย เราไม่ใช่พระเราคืออะไรเราคือซ่วมคือฐานนั่นมันใช้ไม่ได้นะให้มีกฎเกณในเข้าบรรษาตั้งแต่ตั้งแต่เข้าบรรษาไปนี้นะเราจะตั้งสัจจะอิสางองไรเช่นการใส่บาตรไม่ให้ขาดแม้วันเดียวไม่ขาดจนกระทั่งออกบรรษาไม่ได้มากขอได้ใส่บาตรพระองค์หนึ่งก็เอาไม่เสียสัจจะของเราที่เจะทำบุญเ้าบาตร ทุกวันจนกระทั่งวันออกพรรษาแล้วใครจะตั้งสัจจะรักษาศีลรักษาศีลเราจะรักษามากเพียงไรศีลแปดศีลห้ามัน, 8, นตั้งจะบัดน,นี้จนกระทั่งอันวัรพุนี้จนกระทั่งออกพรรษาเราจะรักษาศีลก็เราเช่นศีลห้าศีลแปดอย่างเคร่งขัดเช่นเดียวกับพระท่านและษาอกท่านนี่ก็ให้ไปสมาทานในใจของตัวเองตั้งสัจจะดีฐานบังคับหัวใจ ของเราที่ไม่มีสั่งมีฟ้าให้มีสั่งมีฟ้าด้วยสัจจความจริงบ้างนะนะแต่พระกันจำเอาแล้ <c oughs> วก็อพอย่าจากนั้นไปแล้วท่านจะเล่นความเพียรท่านสำหรับพระไม่ไปที่ไหนแรมวันแรมคืนเว้นแต่ความจำเป็นดังที่กล่าวนี้านมีข้อยกเว้นเอาไว้ <c oughs> ตนั้นก็ต่างองค์ต่างภาวนาที <c oughs> <c oughs> ่มีขอบเขต แล้วพวกญาตโยมจะตั้งสัจจะสานข้อใรทำบุญใ่บาตรไม่ให้ขาดแม้วันเดียวจะกระทั่งถึงออกปรรษาก็ทำหรือจะสมาทานศีลห้าตลอดพรรษาก็ได้เราจะตั้งสัจจะข้อใดซึ่งเป็นบุญเป็นกุศลเป็นกประทับให้นำไปปฏิบัติตนเองเราพูดไว้กลางๆเพื่อท่านทั้งหลายจะได้ทราบเอาไว้ นำไปปฏิบัติต่อตนเองเพื่อเป็นมงคลแก่ตัวของเราในพรรษาหนึง่งไม่ให้ขาดในพรรษานี้เราได้อะไรเป็นหลักใจบ้างนัง่นพรรษานี้ได้อะไรบ้างเป็นหลักใจนั่นให้มีความดีงามเป็นหลักใจหลักใจกใจ็เป็นความอบอุ่นแก่จิตใจของเรา <c oughs> ที่ทั้งว่าเรกลับเลยไม่เอาหน้าเอาหลังอะไรเลยแล้วเธอนะนอืม มนุษย์เรานี่จะดีด้วยศีลด้วยธรรมไม่ได้ดีด้วยการตกแต่งอืมแต่งเนื้อแต่งตัวอืมโก้หรูมาอวดกันไม่ว่านุ่งไม่ว่าหม่มก้หรูมาอวดกันใช่ไม่ได้ศีธรรมนี้ก็หรูอยู่ภายในสง่างามไม่ผ่าโขนโจรทะยานเหมือนพิเรพาโกพาเก,ก๋นะพิเลศพาโกพาเก,ก๋มันเยียบหัว ศาส,สนาเหยียบเัวพระพุทธเจ้าไปอืมทำพาโก้นี่โก้สวยงามโก้ชุ่มเ,เย็นข้าคีดพาโก้นี่โก้โลเลโก้ไม่มีฝั่งบมีฟ้าไม่มีหลักมีเจนให้พากันจดจำมาไว้นะตั <c oughs> ้งใจไปปฏิบัติอืพระท่านภูมิงปฏิบัติมาเพื่อเพื่อทำตั้งแต่วันท่านบวชท่านบังคับท่านมาตั้งแต่วันบวชไม่คาดเคลื่อนเลย นั่นทั้งที่ท่านยังทําได้ขอบเขตของพระชีวิตของพระอยู่กับคากับวินัยท่านไม่นอกเหนือจากนั้นไปเลยนี่ท่านอุตส่าห์แล้วอยู่มาได้บวชมาแล้วอยู่ชีวิตอยู่กับศีลกับธรรมยู่กับธรรมกับวินัยท่านไม่อยู่กับปากกับข้องไม่ได้อยู่กับความทะเยอทะยานนะท่านอยู่กับศีลกับธรรมพระก็มีมีธรรมมีวินัย <c oughs> เป็นเครื่องพาก้าวเดินเราเป็นฆราวาส <c oughs> ก็ขอให้มีธรรมเป็นเครื่องพาด,ดําเนินก็ได้มีความอบอุน่นในเวลาตายไปจิตจะระลึกนะอืมก็จะยังไม่ตายนี่ก็ต้องคิดทบทวนดูตัวเองถ้ามีความบกพร่องมากจิตใจจะดอดเดือดร้อนนะรีบหาเรื่องอื่นมาคิดกลบไปเพื่อเพื่อให้ความเดือดร้อนนั้นจางไป มันจ้างไปชั่วระยะแต่ภายในใจมันเขาอยู่ตล,ลอดเวลาสร้างความดีเอาไว้จะเป็นการสร้างความชุ่มเย็นให้แก่ตัวเอง <c oughs> มันแน่ใจตั้งแต่ <c oughs> ตั้งแต่ยังไม่ตายนะเวลาสร้างเขามากๆมกแน่ใจตั้งแต่ยังไม่ตายว่านี้จะนําเรื่องมาท่านให้พูดที่น้องสงายสั่งด้วยความแน่ใจว่างั้นเถอะไม่ได้มาอวดนะ ไม่พักอยู่ที่กระหงบนทองออกมาจากภูเขาเอามาพักอยู่ที่นั่นอพนดีระยะนั้นนะเป็นโรคอะไรไม่ทราบแต่ไม่ใช่อหิวานะเป็นโรคอะไรสองวันตายสามวันตายคนในแถวนั้นบ้านกระหมพลนทองตั้งร้อยร้อยหลังคาเรือนอ่าตั้งแต่้อเที่ยงเขาถือกันอย่างนั้นพ้อเที่ยงผ่านไปแล้วเขา เขาก็เผาศกตอนเช้าขาองส่วนมากเขา,เขาไม่ยนยมเขาไม่นิยมกันเผาศกพอตอนบ่ายแล้วเขวาเริ่มเผาศกถึงค่าเลยนี่เป็นความนิยมคนกลางภาคอืสารนมาเป็นอย่างนั้นที <c oughs> นี้พอเราไปพักอยู่ที่นั่นลงมาจากภูเขาก็มาพักทนดินเขาอืมนี่เขาก็คนตาย,ยที่เห็นว่าก็าช้ากันอยู่ทาง,ทางเราพักดูด้วยนะ แล้วก็นิมนต์ไปก <c oughs> ุศลามาติกาให้คนตายตั้งจะบ่ายมาแล้วคนนั้นเอากันมาคนนี้เอามาเอาเผาคนนี้ลอวกุศลากรรมานี่คล่องปากเลยเข้าใจไหมคล่องยิ่งกว่าปฏติโมกจนสุดท้ายตั้งจะเที่ยงไปไม่ได้กลับวัดน,นะไม่แต่กุศลาที่กุศลาอันนี้สรุปลงไปไปนั่งกุศลาอยู่นั่นมันเกิด เรื่องลาวของอย่างที่ชาวบ้านตายมาเกิดกับเรา <c oughs> มันเป็นเหมือนเข็มเข็มที่แรกต่อไปเป็นหอกเป็นแหลมเป็นลาวทิ่มกันเนี่ยขัดอกมันมันขัดอกขึ้นมายืบแยบยืบแยบเอทำไมเป็นอย่างนี้นาวะ <c oughs> <c oughs> เพราะเป็นมันเร็วด้วยนะเพราะฉะนั้นเขาจึงสองวันตายสามวันตายถ้าเลยสามวันไปแล้วไม่ตายรอดใน หนึ่งวันสองวันสามวันนี่ตายเนี่ยโรคกันนี่ <c oughs> วันวันมากแปดศพวันน้อยก็สามศพเราในะกุศลาตั้งแต่บ่ายจนค่ำจนค่ำทุกวันนะแล้วสุดท้ายมันก็นมาเป็นในตัวเองพอเป็นขึ้นมันรวดเร็วด้วยนะก็ยิบแยบยิบแยบเอะทำไมเป็นอย่างนี้วนะสักเดียวหนักขึ้นหนักขึ้นรู้ได้ครับมันเป็นเหมือนหอบเหมือนเหลา ทิมแทงประสานกันในหัวอกเราอ้าวแน่ใจแล้วนี่เราเป็นโรคประเภทนี้นี่หรือไม่ดีมันจะตายอยู่ในประชาชนเลยนะผมพ่อ,นนพอแน่ชัดแล้วเลยบอกประชาชนเขา <c oughs> นี่นะโยมที่นํากันมาเผาเนี่ยได้กุศลให้ทั้งวันทั้งวันนี่นะวันนี้อาตมาเป็นนา,นาวะเป็นในนี่นะเริ่มเป็นเดี๋ยวนี้แต่รุนแรงรวดเร็วอ่ะให้อาตมาลากลักชนะวะ อย่าให้อยู่นะเดี๋ยวจะอาตมาตายแล้วจะไปนิมนต์ใครมากุศลาล่าก็ท่านหลายใต้ก็ยังมาขุศลาให้แบบหลวงอาตมาตายใ,ใครจะกุศลาให้หล่ะไม่มีนะเขารู้อย่างนั้นเขาก็ให้กลับทันทีเลยนะเพราะเขาเห็นไผ่แล้วกลับไปมันขึ้นอย่างรุนแรงด้วยนะน,นี่แหละที่ได้เห็นชัดเจนขึ้นอย่างรุนแรงเลยไอเรื่องกลัวตายเราก็ไม่เคยกลัว เนี่ยสิมันไม,นม,นม,นมน่ประทะกันตอนที่เจ็บหนักๆทีนี่มีแล้วมีบอกชัดเจนในใจว่าเวลานี้ทํายังไงจิตของเราก,ก็ก็ยังไม่พ้นเนี่ยถึงจะสูงขนาดไหนก็ยังไม่พ้น้าตานิงจะต้องไปข้างข้างก็บอกงกลงๆเลยสุทธ่วาสห้าชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งจะก้าวเข้าสู่นิพพานแต่ยังไม่ถึงมีโลกอันนี้มัน มันมันมา <c oughs> ทำลายเจ้ตอนนี้จึงยังไม่อยากตายและขัดกันอยู่นั่นน่ะความไม่อยากตายคือถ้าตายแล้วไปไปจะไปค้างค้างกี่วันกี่คืนไม่อยากทานถ้าถึงนีพพานคนนีิเลีแล้วตายเมื่อไรได้ทางนั่นนหละว่างนันเวลานี้รูช้ชัดในใจจาของอว่ายัางยังไม่สิ้นอืมถึงะละเอียดขั้นใดก็ยังไม่สิ้นตายแล้วจะไปค้าง ค้างกี่วันกี่เวลาก็ไม่อยากให้ค้างนี่แหละทีน,บบนี่ความตายมันเขียงกันทะเลาะกันคือยังไม่อยากตายนั่นแหะตอนที่ไม่อยากตายคือกลัวจะตกค้างไปเตือนนี่บอกชัดๆสุทาวาห้าชัน้นในชั้นใดๆกําลังมันเป็นอยู่ในจิตมันรู้อรของมันชัดเจนเพราะนั้นจึงยังไม่อยากตายตายนี่ก็จะไปค้างกลางท้างไม่ถึงนิพพานแล้วเขียงกันไปเขียงกันมาแล้วเดียว ทมก็มาเตือนอย่างหนักเลยอ่านี่ท่านมหายุ่อะไรกับเรื่องการเป็นการตายการเป็นการตายก็เป็นอริยสัจชาติปิตุขาชรา,าปิตุขามาณะปิตุขังมันก็อยู่กับตัวทุกคนท่านก็เคยผ่านทุกเวทนากับสิ่งเหล่านี้มามา,ากกับมากแล้วทําไมมาขมวลเรื่องความเป็นการตายเป็นก็คือท่านเองตายก็คือท่านเองความรอบคอบเรมทั้งหลายให้ผ่านพ้นจากทุกข์ก็คือตัวท่านเอง ท่านมานอนใจอยู่ในท่านจะพิจารณาเอานี่พิจารณาที่นนะท่านมายุ่งอะไรกับความเป็นความตายที่ว่าตายแล้วมันจะข้างเนี่ยมันยุ่งมันอยู่ตรงนั้นพอทำมาเตือนเตือนอย่างแรงด้วยนะถึงถึงขึ้นมาพอรับความเจ็บทีนี้ก็หมุนติ้วเลยเรื่องความเป็นความตายไม่ได้กลัวนี่ยที่นี่ฟาดเขาทุกขเวทนามันประสานอยู่นี่นะตายได้เร็ว <c oughs> นี่พิจารณาเข้าไปนี่คติปัญญาฟาดกัน <c oughs> ดังนั้นเอากันเอากันไล่กันไปอยู่ในนั้นสุดท้ายก็ทุกทั้งหลายที่มันเสียดแทงประสานกันนี้เรื่องอำนาจของสติปัญญาทุ่มบนเขาไปทุ่มไปอันนั้นพังลงอันนี้พังลงพังลงว่าจะหกทุ่มพังหมดเรื่องทุกเวทนาด้วยอำนาจของสติปัญญาเรียกว่าธรรมโอสถทุกทั้งหลายขาดะบันไปในเวลานั้นเด็บขาด ใจโล่งหมดเลยเอพิจารณาทึงขนาดนั้นนีจนแน่ใจว่าที่นี่ไม่ตายนั่นหกทุ่มพอทุกเวทนาที่จะพาให้ตายเดียวเองถอนตัวออกไปหมดนี่ลอำนาจของธรรมโอโถพอหมุนเข้ามานี่เลยไล่เบี้ยกับทุกเวทนากับธาตุกับขันเป็น,ปนอะไรไปอะไรจนงกระทั่งเข้าใจทุกอย่างจิตลงถึงอะไรเจ้าพอจิตลงถึงถอนขึ้นมานี่ว่างไปหมดโลกธาตุนี่นั่นเห็นไหมล่ะ ทีนี้ไม่ตายนั่นนั่นแหละกลัวตายกลัวตรงนั้นนะพูดสรุปความไม่ต้องหางเจ้ากลัวตายเราตายแล้วมันจะค้างค้างนี่จะม่ค้างที่ไหนแน่ใจบอกว่าค้างในสุสาสชั้นใดชั้นหนึ่งแต่ไม่อยากค้างเพราะไม่ใช่นิพพานนี่ยางทีมันทะเลาะกันอันหนึ่งไม่อยากตายอ่าอันหนึ่งอะไรก็แล้วแต่จะเคียงกันอย่างนั้นนะพอทำขึ้นมาตีเอาแตกอันนี้แล้วก็จิตก็หมุนไปทำไป คุ้งเลยนั่นมีเรื่องกลัวตายธรรมดาไม่กลัวแต่เท่านั้นกลัวกลัวว่าจะโดดค้าง <c oughs> ไม่ใช่กลัวว่าจะตกนรกอะไรที <c oughs> เพราะการทําความชั่วท่าหรมกอะไรนะกลัวมันจะทางในสุทธาวาสอวิหาตะปาสุรสาสุรสรษฐีกนิขานี่เป็นที่อยู่ของพระอนาคามีมชั้นใดชั้นหนึ่งตามแต่ทรรสูงเสอยเข้าไปก็ ขึ้นขั้นสูงข้าไปนี่ก็อยู่ในระดับอันนั้นอ่ะท่านสุดท่าว่าในหัวใจดวงนี้มันรู้ชัดๆอย่างนั้นนี่เไป็นยังไงปถามใข่พระพุทธเจ้ายังไม่ถามถามธรรมพระพุทธเจ้าเคารพธรรมนี่รู้ธรรมภายในใจตัวเองว่ายัางค้างเพราะนั้นงยังไม่อยากตายฟาดกันตรงนั้นเลยพอทุกขาดกระบ,บานไปที่นี่หายห่วงนั่นน่ะมีอยู่ทางโน้นรับ อำเภอบ้านผือข้าบอนั่นแหละนี่คิดว่ายังไม่อยากตายตายแล้วมันจะค้างอย่าไปคิดว่ายังไม่อยากตายตายแล้วมันจะลงนรกไม่ได้ได้อย่างนั้นจมนะนี่ไม่ไม่มีคําว่าตายแล้วลงนรกตายแล้วจะขึ้นสวรรค์ชั้นถมชั้นสุดาวารชั้นใดชั้นหนึ่งในระดับนั้นจวนจะก้าวข้าถึงนิ่พานแล้วแต่โลกโรคภัยอันนี้มันมาหมุนเรยจึงได้ทะเลาะกัน พอปัดอันนี้ออกแล้ว,ลวก็พ่งเลยพิจารณานะโรคก,ก็หายความกลัวตายจนี้ไม่มีเลยนี่เนี่ยเรื่องใจนี่ยให้สร้างมันพอเถอะนะถ้าสร้างบุญบุญกุศลได้พอยังมีชีวิตอยู่แต่ลึกถึงความตายไม่มีไม่มีกัวก้ารหารทานไยตลอดมีด้วยอํานาจความดีถ้าเป็นความชั่วคิดเรื่องชั่วชา้าิะมุไม่ได้นะเป็นไฟเผาโก ต้องหาอุบายคิดเรื่องอื่นเข้ามากบให้มันผ่านไปเรื่องราวนี้ผ่านไปแต่สําหรับควคนมีบุญแล้วไม่ต้องไปคิดให้เสียวเวลาเวลาเต้นอยู่กับหัวใจรู้ก,กับหัวใจดังที่พูดนี้มา <c oughs> อว่วนคีน้องทั้งหลายหรือคําพูดอย่างนี้เราก็ไม่เคยพูดนะวันนี้เปิดออกใหช้ชัดเจนพูดถึงว่าจะไปสุดสวะชั้นใดชั้นหนึ่งนั่นบอกซะก่อนไม่ว่าใต้เวลานี้มันจะค้างจะค้างเท่านั้น แต่ไม่ใค้างคือไม่อยากค้างถึงไม่ยังไม่อยากตายถ้าว่าสิ้นที่เดียวนี้ไปเดียวนี้ได้เลยนี่มันยังจะค้างอยู่ถึงไม่อยากตายนี่อยากเจียวไม่อยากตายทะเลาะกันไม่อยากตายก็ไปชั้นไหนสุดจะว่าห้าชั้นเป็นที่อยู่ของพระนาคามีชัดอยู่ในหัวใจนี่แล้วนี่จะจะก้าวเข้าสู่นิพพานใกล้แล้วถ้าเป็นบันไดก็จวนจะถึงแล้วนั่นละออกจากนั้นจึงเก้ามา กลับมานี่วัดดอยทำไมจดีจากวัดดอยทำมจะดีที่จีปัญหาความสว่างสไยนี่เดือนสามเพ่งเดือนสามภูมพาแล้วแบกปัญหานี่ไปนูน่นไปอยู่ทางอำเภอบ้านผือข้าบอ่อลึกๆนนแล้วก็แบกปัญหานี่กลับมามาเทกันลงที่หนักที่วัดดอยชเัดีของเต่านั่นเนี่ยขาดกระบ,บ้านไปเลยนี่เห็นไหมละ่ะปัญหาทั้งหลายที่ที่ว่า กลัวมันจะค้างจะค้างไปเทลงที่บัดดอยทำไมจดีไม่กลัวว่าค้างที่ตรงไหนนั่นมีญาจิตใจถ้าได้สร้างให้พอตัวแล้วไม่มีคําว่ากลัวอืตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนแน่อยู่ในหัวใจคิดดูที่จะยังไม่ตายมันบอกแล้วว่าจะไปเกิดอยู่ในสุสวารชั้นนั้นชั้นนั้นบอกชัดเจนเลยคือไม่นจะชี้บอกล้วมันจะจับอยู่ในหัวใจก็อ,อานาจแห่งศีลธรรมที่มีในใ,นใจเรา แต่มันก็ค้างอย่างนที่คือไปแล้วมันจะไม่ผ่านถึงนิพพ่านทีเดียวถ้าว่าบริสุทธิ์แล้วถึงนิพผ่านแล้วตายเดียวนี้ก็ได้นั่นแหละแต่นี้มันยังไม่ถึงมันจะไปรออยู่วันเดียวคืนเดียวไม่อยากรอเพราะมันค้างเนี่ยที่มันทะเลาะกันเรื่องความเป็นของตายยังไม่อยากตายพอท,ทําท่า,า,านเตือนมามาเตือนเราอย่างถึงที่อย่าแล้วเทียงบัาแล้วซัดอย่างน นั่นโรคก,ก็หายในคืนวันนั่นนไเนล้อก็ปัญหาที่ว่านี้จะมาปองที่วัดดอยธรรมเจดีสามเดือนไปโน่นกลับมานี่มาปองมันปัญหาที่ว่าไม่อยากไม่ยังไม่อยากตายอืมตายเมื่อไหร่ได้ทนันท้นทีเพราะว่าถึงนี่แล้วตรงปัญหานี่แล้วตายเมื่อไหร่ก็ได้อยู่ก็ได้ตายก็ได้มีน้ำหนักเท่ากันแต่ที่ให้มีน้ำหนักอยู่เวลานี้ก็เกี่ยวข้องกับการช่วยโลกเพื่อลงทาร ถ้าตายไปเทียวนี้ประโยชน์ที่จะทจําแก่โลกควรจะได้มากน้อยไปเไรก็ต้องขาดสับบนมั่นปตามตามกันเพงย่ยกให้การความเป็นอยู่มีน้ําหนักมากกว่าการตายไปตายไปแล้วมันไม่ได้ทำประโยชน์ให้โลกเวลานี้มีชีวิตอยู่ทำประโยชน์ให้โลกจึงยกน้ําหนักให้ทางความเป็นอยู่นี่เสียมียจัดนายซ่าการบําเพ็ญกองการกุศลตั้งแต่น้อมดูครูขานมาจิตด,ดวงเงียตามดูมันตลอดเลย ตั้งแต่มันร้องรูุการไปนั่งร้องไห้อยู่บนภูเขาสู้เอกไม่ได้ก็เคยเล่าที่เ่าไหนสังนั่นละผูกตัวผูกแขนกันมาตั้งแต่นั้นฟาดกันฟา,าดกันจนทั้งจิตก้าก็ถึงถึงขั้นที่ว่านั่นละที่ที่ว่าสุสวารคห้าจันหางัางนเราทั้งถึงไดวัดลอยธรมรมจีดีนั่นละคือถึงนิพพานเอาตรงนั้นเลยนะพอถึงวัดลอยธรรมจี ปัญหาข้าขาอขาดแยกระต่างขาดกระบ,บาดลงไปทีนี้ตายเมื่อไหร่ก็ได้แหละแต่ก็ยังไม่ตายยังอยู่มีอยู่บ้านบัานนี้เนี่ยเนี่ยเป็นที่ผูมใจพอใจในความเพียรของตนที่จะบำเพ็ญมามากน้อยทุ่มลงอย่างเต็มเม็ดเํ็นหน่วยไม่ได้เสียดายพิจารณาย้อนหลังถึงความเพียรตัวเองนี่มันรู้สึกมันขยะขยะนะคือมันความเพียรกล้าที่จะว่าตรงนั้นตรงนั้นอ่อนแอต่อแทไม่มีเลย มีแต่มันมันผ่าโขนผ่าโขนผ่าโขนจนขยะขยะจนตัวเองจนขยะขยะถ้าอย่างนี้ทําไม่ได้ว่างั้นแต่เวลานั้นมันทําได้เพราะเรื่องทาเป็นยํำผันแต่ยี่งอย่างทุกวันนี้แล้วตายเลยทําได้ยางนี่มีแตความข้าเสียนผลอย่าง,ววาางาการกระทาด้วยความตะเกียบตะกายมาแสดงที่จิตใจของเราเข้าถึงท่านจิต ใจกับคำเป็นอันเดียวกันแล้วเป็นความบริสุทธิ์สุดส่ดวนถึงนิพานทั้งเป็นหรือเป็นธรรมธาตุทั้งเป็นภายในธาตุขันธ์ของขันธ์อยู่ด้วยความมือสุดของใจขันธ์เป็นสมมูิเข้ากันได้กับสมมูิทั่วไปเราว่าดีดีก็เข้าได้เราว่าชั่วชั่วเขาว่ารัากกระลักเขาว่าชังสั่งแต่อยู่ในวงขันธ์ไม่ได้เข้าถึงธรรมชาติอันนั้นได้เลยนี่เรียกว่าขนันธ์ ส่วนใดที่เป็นสมมุติมันจะเข้ากันได้สนิทสนมประสานกันได้ธรรมดาส่วนจิตนั่นเข้าไม่ได้เพราะอันนี้เป็นสมมุติอันนั้นเป็นมีมดนี่ให้มันรู้อย่างนั้นไปไม่อย่างนั้นไม่ได้เรื่องนะให้พาทักกันไปปฏิบัตินะให้มีข้อคาสั่งจริงจะไหวพระสวดมนต์ทุกวันทุกคืนไม่ขาดท,ทําบุญต่างบาปทุกเวลาไม่ขาดข้อใดก็ตามยยเยเช่นอย่างการเมาสุรา เป็นบ้ามาทั้งวันทั้งคืนให้หยุดเพราะง,งั้นทาไมจะหยุดไม่ได้วะเราเกิดจากพ่อแม่ของเราเราแม่เอาสุสรามาก่อปากเราเหรอม,มีแต่ขนม,มขนมเนยอย่างดีๆมากอกแล้วตายแล้วไปเหยียบหัวแม่ไปสักแตกสุรามันเข้ากัน,นได้ไหมล่ะเวลาแม่เลี้ยงเรามาเอาสุรามาเลี้ยงไหมเอาอะไของดีๆมาเลี้ยงนี่เวลาโตขึ้นมาสะักแต่สุรา เหยียบหัวแม่ไปพวกนี้พวกเนรคุณไม่รู้จักบุญจักคุณของพ่อของแม่แต่ว่าอย่างยิ่งแม่สําคัญมากเหยียบหัวแม่ไปใครถ้าแตกสุราเจ๋งๆมันเหยียบหัวแม่เจงให้แม่มาเหยียบหัวมันบ้างสินะแม่มาเหยียบหัวคืองดเลยสุราหยุดไม่ไม่กินนั่นแหละให้ที่ยกตอบแทนคุณแม่ให้แม่มาเหยียบหัวเราเราเหยียบหัวแม่มาตั้งแต่วันถ้าแตกสุราเข้าใจไหมน่ะ พาการจดจำมาไว้วันนี้ไม่ทราบว่าจะพูดอะไรบ้างนะมันก็หลงลืมไปให้ต่างคนต่างมีความจัดความจริงนะเข้าภรษาแล้วให้มีขอบเขตบังคับตัวเองให้ได้ในภาษาหนึ่งเรามีเรามีข้อเป็นที่เรื่อกภายในใจของเรามีความจัดความจริงเช่นการทาบุญให้ทาไม่ขาดแม้แต่วันเดียวหรือไหว้พระทั้งเช้าทั้งเย็นไม่ขาดหรืออะไร ที่จะเป็นประโยชน์แก่ตนซึ่งมันปิดมันจะเข้อเป็นเรื่องทีเตัดมันมันขาดก็บ้านไปเลยเอาทำเขาตัดอย่างอื่นตัดไม่ขาดนะอืมตัดให้ขาดเวลานี่เราจะสร้างความดีด้วยธรรมไม่ได้สร้างความดีด้วยพิเศษแต่มันจำนะวันนี้ก็รู้จะมีเท่านั้นเราก็หลวงพี่น้องหลายจำวันนี้ท่านจะรบาดแค่หน้าประตูหน้าวัดท่านจะปจิักตามทุโวงเพราว่าของท่านต่อไปจะได้รอบอภิษา ก็มีเท่านั้นแหละแล้วพากันเต้าตั้งใจมีคำจัดคำจริงไว้ปฏบิบัติบังคับตัวเองเพื่อความเป็นคนดีนะในพรนศานี้ให้ได้ให้ได้อย่างหนึ่งอย่างใดเป็นที่อบอุ่นในใจนะอย่าให้มีตั้งแต่ความเหลวแหลกแบบนะี้มันจะไว้เผาเราอยู่ในโลกนี้ก็เผาตายไปไปเผาในบางถียิ่งแล้วนะอเออเท่านั้นละนะจบพออแล้วยนะางนี้ก็ให้พอนะนะ หมดจะให้ฟรให้พร้อนให้พร้อนอนีตังปฏิจังสุมหังทิปเมวัสมีชาตูสาวเกปูเรนตูสังตปาจันโตปณะระโสยถามิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัจันตุสาพกโลกะ มีนรตตัวมาเตภวัตมันตารโยสุขีทีฆายุโกภวาอภิวาธนาสีนิสนิจจังกุทาะจานีโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลา